I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you better.
โอเคก็ก็กราบสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผมโอ้โหเนี่ยล่วงเลยมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ก็ วันนี้เปิดศักราชใหม่ปีใหม่ครับผมนะมาทำคลิปสักหน่อยนะเดี๋ยวเพื่อนๆคิดถึงนะครับผมนะวันนี้เราก็จะไปไหนกันครับผมออกทริปครับผมนะฮะ ออกทริปเป็นงานแคมปิ้ง รถเวสป้าครับผมนะ ก็เหมือนปีที่แล้วที่เคยไปนะครับผมนะถ้าใครติดตาม ช่องก็ จะเห็นเป็นคลิปนะฮะตอนนี้ก็นัดกันประมาณสี่โมงเย็นครับผม ตอนนี้ จะสองทุ่มแล้วครับผมนะยังยังไม่ยังไม่ครบครับผมนะก็จะไปประมาณสี่ร้อยกว่าคันนะครับผมนะก็เต็มอะ เต็มถนนอะสี่ร้อยกว่าคันอะเออ ในงานในงานก็จะเป็นแบบสไตล์แบบแคมปิ้งนะฮะนี่รถเราก็ เวสป้า New เวสป้านะครับผมนะทีมงานนะฮะ ก็พก ที่นั่งไป นะ หาอะไรแบบ ชิวๆจะมีดนตรีให้ฟังนะชิวๆเดี๋ยว รอ ทีมงานมาอีกครบ แล้วจะออกเดินทางครับผมงานก็ อยู่โคตรไกลนะครับผมนะ ประมาณ แปดกิโลนะครับผมนะ อย่างไกลเลยครับผม เดี๋ยวขี่ไป ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายภายในงานนะฮะ ในงานก็จะมีแบบหมอกจะเยอะหน่อยนะครับผมนะแบบไม่รู้เขาทำอะไรกันนะหมอกเยอะจัดเลยนะครับผมนะ จะเป็นแบบควันฟุ้งๆนะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงาน ตอนนี้ก็รอทีมงานมาอยู่นะครับผมรถก็จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าคัน นี่เขารอพวกคุณนะครับเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับ
ส่งลูกมาอยู่
อืม นี่รอตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับเนี่ย
นึกว่าสี่โมงเช้าอ่ะ เอามึงเอาแก้วลงมาแล้วเตี๋ย
เอาละครับตอนนี้สมาชิกก็ครบกันแล้วครับผมออกเดินทางครับผมนะฮะโอ้โห นะ สองทุ่ม ดูพวกแบบเก้าอี้แคมปิ้งไป คนละตัวคนละตัวเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงงานแล้วนะครับผมนี่ นี่งานก็ ตอนนี้อยู่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขี่รถเข้าไปในงานจอดในงาน งานก็ประมาณนี้แคมปิ้งแบบเล็กๆลับๆหิวไหมครับ
หิวครับ
นี่รอคุณคนเดียวนะครับผม
ผิดแผนครับผิดแผนผิดแผน
รอตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ
ไปส่งลูกหายายอยู่ครับผิดแผนผิดแผน
มีชุดอะไรครับเนี่ย ชุดแคมปิ้งเนี่ย
สายเขียวครับ สายเขียวนี่เบียร์นะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงในงานแล้วนะครับผมนี่งานก็ประมาณนี้ แบบบรรยากาศแบบชิวๆนะแคมปิ้งชิวๆเดี๋ยว ตอนนี้หิวหิวข้าวมาก เดินไปหาของกินก่อน โอ้นี่บาร์บีคิวครับผมเนี่ย หมด หมดแล้วเหรอครับ โอ้โห ทำมันน้อยอีกอะ เขาปิ้งอะไรครับเนี่ย พ่อค้า คนย่างแล้วมัน โอ้โห กินอะไรดีวะ นี่ร้านค้าก็ชิวๆประมาณนี้ คนนั่งเยอะประมาณนี้
คอยอยู่ข้างกัน ไม่มีเธอแล้วยังทรมานฉันรู้ดีทุกอย่างและยังฝังใจ โอ้ ไม่มีเธอแล้วยังมีแต่เธอที่ลอยอยู่จางทางไม่มีเธอแล้วยังมีห้องนอนที่เคยนอนด้วยกัน
ไปไหนวะ เยี่ยวสัตว์จะถ่ายเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย ไอ้ นกไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเลย โคตรสูง ไอ้ โอ้ย ไปเนี่ยไปเนี่ย โคตรเมา ไปไหนตอนเนี่ย ไปเยี่ยว หอระสัตว์
นักกินผลไม้ นักกินผักนักกินผลไม้ ชัยภูมิ หมอน แมงไม้ สาดแสงสาดซอกของไทย โอ้ โอ้ กินผลไม้นักกินผัก นัก กูสาวดังดีโดนใจ นัก กินผักนักกินผัก นักกินผักนักกินผักนักกินผักนักกินผลไม้นักกินผักนัก กินผักนักกินผักนักกินผลไม้นักกินผัก
ฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทาง ยาวไกล
โอเคครับตอนนี้งานก็เลิก เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะ โคตรมันนี่ โคตรมัน โคตรมัน นี่ไง เมาซา
เมา
ไอ้เหี้ย
ให้กูยิ้มไปเมื่อหมดอ่ะเดี๋ยวกูยิ้มไปเมื่อ
ไอ้เหี้ย เติมไม่มีพักไอ้สัตว์เติมไม่มีพักโคตรสุดอ่ะงานโคตรสุดปีหน้าเจอกันครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกลับบ้านก็ ขี่กลับบ้านปลอดภัยแล้วกันขับประมาณยี่สิบเดี๋ยวแหกโค้งใช่ไหม
คุณเป็นยู
โอเคเจอกันเดี๋ยว
คุณเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าครับคุณเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเฮ้ยผมติดตามคุณอยู่
เนี่ยเพจอะไรครับผม
เฮ้ย เอาเพจเมียอะไรนะพาเมียเที่ยวอ่ะผมติดตามคุณอยู่
สุดยอด
โอ้โห
ยัง ยังชอบอ่ะเครื่องขนมบาชัยภูมิครับผมฝากไว้น้ำแข็งประสงค์ประสงค์ประสงค์ทรัพย์
บัวทองบัวทอง
ฮะ
บัวทองไม่ใช่ประสงค์สป้าเหรอ
นึกว่าประสงค์ทรัพย์โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมนะ เจอกันใหม่
ยังไม่ถึงบ้าน